ยายนาค
สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone Official นะครับ
ยายแกไม่เหลือใครแล้วครับ เหลือลูกหมากับแมวซึ่งก็เป็นภาระของคุณยายมายาว
วันนี้ผมจะมารีวิวเหยือก สำหรับการชงชาครับผม
ชีวิตจิตใจโอบอ้อมอารีต่อ
เอาไว้สำหรับใส่น้ำร้อนนะครับผม
สัตว์ เหล่านี้แล้วก็ต้องไปขนเอาข้าวของจากวัดเนี่ย
ตามที่ใจต้องการครับผม
กลับมาที่บ้านแล้วก็โดนต้นไม้ล้มทับไปแล้วด้วยเนี่ยมาให้หมาให้แมวแบบนี้
แต่อันนี้เป็นเหยือกเก่าครับก็เลยเอาของมันมาใส่นะครับผม
ใครช่วยได้ช่วยแกหน่อย
เพราะว่าเอาไว้รองผงชานะครับ
แคปไว้ก็ดีคุณผู้ชมฮะแคปหมายเลขบัญชีนี่ธนาคารกสิกรไทยตามหมายเลขนี้เลยนะ
วิธีการใส่นะครับผมก็นี่ครับ
หรือโทรไปหาหลานของยายนาคก็ได้ ชื่อคุณนุกครับเบอร์ติดต่อมีให้ดังนี้เลยครับ ช่วยกันหน่อยฮะ
นิดๆหน่อยๆนะแหมแค่น้องบอกพี่หนอนพี่หนอนนี่ก็พิมพ์มาแบบเอ็นดูน่ารักเอ็นดูดอมทำอะไรก็น่ารักค่ะ
นี่เป็นไง ชงชาสะดวกครับผม ก็อันนี้
ไปยังไงไปยังไงไม่ผิดเออนะครับหยอกหยอกหยอกเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้า
นี่ครับ
บ้านนี้ร้อนใจแล้ว
ก็สะดวกดีครับ
ลูกสิบขวบ ถึงเวลาเลิกเรียนไม่กลับบ้าน
ใส่ชาใส่นมครับ อร่อยยิ่งขึ้นนะครับผม
เบาะแสสุดท้ายก็คือขี่จักรยานตามไปกับเพื่อนครับ
สูตรต้นตำรับเดิมครับผม
ทำไมไม่กลับบ้านนะลูก
นี่ขอลองชิมนี่ดูหน่อยครับ
แม่ขึ้นไปนอนนะคนสวย
ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ครับ
แม่ลงมาใหม่ตอนกลางวัน
เดี๋ยวเจอหน้าคลิปกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
หนูนอนเถอะ